สวัสดีครับ ผมเฮงหนึ่งห้าสี่คานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครดูต้น ตอนต้นและเออเห็นว่ารถมันสวยแล้วอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ก็รถคันนี้ครับ Toyota Vigo สี่ประตูเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เกียร์ธรรมดานะครับ Toyota เนี่ยรุ่น Vigo Champ เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่สองเครื่องนะ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ก็จะเป็นเครื่อง วี เอ็น กับไม่ วี เอ็น เครื่อง วี เอ็น ก็จะแรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เครื่องไม่ วี เอ็น ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับสำหรับรถคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสีเรื่องอะไรกันก่อนนะครับ ว่ามีชนหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมขอเซตเครื่องแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นเครื่องวัดสีความหนานะครับ Zero Calibrate ปึ๊บเซตศูนย์นะครับ โอเค ตอนนี้ calibrate แล้วนะครับ แล้วเราก็ลองวัดดู ถ้าสีหนามันจะขึ้นมาประมาณเกือบเกือบมิลนะนะ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ บาง ปึ๊บ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า พิมพ์มัวๆไปแล้วกัน ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ก็บางๆ สีบางๆ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ศูนย์จุดสองสอง นะครับ เออ อ่ะ มัวๆเลยแล้วกัน ศูนย์จุดสองสอง นะครับ ตรงนี้ เออ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดสองสี่ มันก็จะมีบวกลบกันบ้างนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แต่ก็สรุปคือรถ สีบางๆรอบคันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีอะไร ไม่มีโป๊ ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาดู ห้องเครื่องกันนะครับ เมื่อกี้วัดสีให้ดูแล้ว บางทั้งคันในเรื่องชนก็คงจะไม่มีแหละ นะครับ นี่ครับ ปี สองพันสิบสี่ แท้นะครับ สติกเกอร์สีฟ้านะครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวเพจของรถเขานะครับ เพจเดิม นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ L อันนี้ L เลขคาน และนี่ R อยู่ครบนะครับ อืม รถเดิมๆ ห้องเครื่องแห้งๆ นะครับ อ่า ภาษีปี สองห้าหกเก้า นะครับ โอเค รถก็มีแม็กแต่งนะครับ แล้วก็มีบันได แล้วก็มีแบตเขา วี เอ็ม Turbo นะครับ มีเวทการ์ด มี เออครับ สวยๆนะนะ ว่ากันได้แล้วแต่ว่ามีสติกเกอร์ Prerunner แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆ รถคันนี้ ถ้าดูจากออปชันแล้วน่าจะเป็นตัวเตี้ยนะ แต่ลูกเจ้าของเดิมเขาแปะมาอย่างเงี้ยเราเห็นว่ามันสวยดีเราก็ไม่ได้เอาออกนะครับ ต้องแจ้งไว้ว่าอย่างนี้ก่อน แต่ว่าของแต่งอะไรต่างๆ สภาพภายนอกเนี่ยก็คือเหมือนตัวสูงเลยก็เหมือนเราซื้อตัว Prerunner โหลดนั่นแหละ เหมือนเลยนะครับ ราคาย่อมเยากันเยอะ สองแสนกว่าบาท เพราะถ้าไงเนี่ย ตัว Prerunner ปีสองพันสิบสี่เนี่ยถ้าเป็นยกสูงแท้มันมีสามกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันต่อนะครับนี่ครับ ตัวปี สองพันสิบสี่ เขาก็จะเรียกกัน Midnight Shine นะ เพราะครึ่งครึ่งบนของคอนโซลจะเป็นโทนดำนะครับ เป็นโทนดำอย่างนี้ เป็นโทนดำนะครับ มีลำโพง tweeter มาให้ แล้วก็มี multifunction ตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงบลูทูธนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังเสียงเครื่องกัน เบาะไม่ขาด เบาะสวยทีเดียวนะครับ เบาะสวยทีเดียว เบาะหลังก็สวยเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สตาร์ท ชึ่งเดียวติดนะครับ ขอปิดประตูก่อน อันนี้ไม่มีไฟอะไรโชว์ครับ ยกเว้นไฟน้ำมันหมด <laughs> ไม่ต้องไปเติมนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ แอร์ก็เปิดปุ๊บ ขึ้นชื่อนะ โตโยต้า แอร์โคตรเย็นอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้นะครับ จริงรุ่นนี้สามารถต่อบลูทูธด้วยตัวเขาเองได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตึ๊บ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 นะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ลองเช็คเกียร์ก่อน เครื่องเงียบทีเดียวครับ เครื่องเงียบเลย เครื่องดีเลย นี่นะครับ เสียงเครื่อง ไม่มีเคกไม่มีอะไร นี่ครับดูดึงออกมาจะต้องไม่มีควัน นี่ไม่มีควันนะเครื่องแน่นๆเลย แน่นๆเลย เออสภาพดีทีเดียวนะน้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลครับผม อืม เออ ลืมดูเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับรถปีประมาณนี้ปีสองพันสิบสี่นะครับเป็นออปชั่นสิบสี่แท้ ภายในสวย นะครับ เอาละครับทีนี้ดูมาถึง จนจบและอยากได้ไปใช้ต้องทำยังไง ก็ ง่ายๆคันนี้ราคาย่อมเยานะครับสำหรับเงินสดเตรียมเงินมา สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครับ เราพาไปข้ามไปโอนที่ขนส่ง แล้วก็ขับกลับบ้านเลยเลย นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนเรื่องเอกสารแต่ละเคสแต่ แต่ละ คนมันไม่เหมือนกันนะเนาะอาชีพไม่เหมือนกันเครดิตไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ add ไลน์หรือโทรมาคุยรายละเอียดกันน่าจะดีกว่านะครับ ก็ช่องทางการติดต่อจะอยู่ท้ายคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ